ลูกช้างขอให้ถูกหวยรางวัลที่1สัก10ใบมีบ้านมีรถ และลูกช้างจะเผาบ้านเผารถกงเต็กไปให้นะครับ เฮ้ย ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ แล้วทำไมท่านถึงหน้าขาวแล้ว ทำไมถึงไอด้วยอ่ะ
ไอ้ที่หน้าขาวเนี่ยก็เพราะว่าแป้งอ่ะที่พวกเจ้าอ่ะเอามาถูรดต้นไม้ของข้านะสิ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้ที่ข้าไอเนี่ยก็เพราะว่า ดูพวกเจ้าสิมาขอพรข้าแล้วก็เผาอะไรก็ไม่รู้ทั้งฝุ่นทั้งควันข้าเนี่ยแทบจะไปยมโลกรอบที่สองอยู่แล้วเนี่ยรู้ไหม
อ้าว ผมนึกว่าท่านจะชอบเสียอีก งั้นถ้าเกิดผมจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านแล้วเกิดทำได้ ผมสามารถขอหวยรางวัลที่1เป็นการตอบแทนได้ไหมล่ะ
แหม เจ้านี่มันเหลือเกินนะ ข้าจะบอกอะไรให้ ทำไมพวกเจ้าอ่ะไม่ลองมาใช้พลังงานสะอาดดูล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำหรือว่าพลังงานไฮโดรเจนเพราะว่าพลังงานสะอาดเหล่านี้มันจะช่วยให้พวกเจ้าอ่ะลดมลพิษในอากาศและพวกเจ้าอ่ะก็จะหายใจได้อย่างสะดวกได้ยังไงล่ะ
เอ๋ ผมเคยได้ยินแต่พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำพลังงานลมแล้วไอ้พลังงานไฮโดรเจนนี่มันคืออะไรครับท่าน
พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยนะก็เป็นพลังงานที่ได้มาจากธาตุไฮโดรเจนซึ่งเป็นธาตุที่มีองค์ประกอบมากที่สุดในจักรวาล ไฮโดรเจนเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานสะอาดโดยไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกหากผลิตจากแหล่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นพลังงานหมุนเวียนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์หรือลมและเจ้ารู้ไหมว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยหากผลิตจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน จะลดมลภาวะทางอากาศเช่นฝุ่นละอองและเขม่าซึ่งเป็นปัญหาหลักของเชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยนะ
โห ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพลังงานไฮโดรเจนมันเจ๋งขนาดนี้ แบบนี้ผมจะไปหาพลังงานไฮโดรเจนได้จากไหนบ้างครับ ซื้อที่ห้างได้ไหม
โอ้ยเจ้านี่ก็ว่าไปถ้ามันหาได้ง่ายๆขนาดนั้นน่ะข้าก็ไม่ต้องมานั่งยืนไอขนาดนี้หรอกพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยนะต้องผลิตจากกระบวนการต่างๆเช่นการแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าการเปลี่ยนก๊าซธรรมชาติหรือการใช้ชีวมวลแล้วมันต้องผลิตจากแหล่งที่ยั่งยืนด้วยถึงจะได้ผลดีจริง
อ๋อแบบนี้นี่เอง งั้นถ้าผมหาพลังงานไฮโดรเจนมาใช้ไม่ได้ ท่านจะไม่ให้ผมถูกหวยแน่ๆใช่ไหมครับ
โอ้ยเจ้าก็หมู่ห่วงแต่เรื่องนั้น จริงๆแล้วเนี่ยข้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอกก็ขอแค่ให้พวกเจ้าอ่ะหยุดเผาของก็ช่วยโลกได้มากขึ้นเยอะแล้วทีนี้เจ้าก็ไม่ต้องมาเผารถเผาบ้านเผากงเต็กอะไรมาให้ข้าอีกละ
ครับผมงั้นต่อจากนี้ผมจะหลีกเลี่ยงการเผาทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องหวยรางวัลที่หนึ่ง ท่านลัดคิวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สั้นๆนะ ไปหาเองเถอะ